ไม่พอใจก็ นะจ้างสำนักงานผมฟ้องร้องนะครับก็เป็นนักร้องดัง เราคงไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครหรอกนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าผัวเมียเลิกกันแล้วเนี่ย ความเป็นพ่อแม่ยังเหมือนเดิม นะครับความเป็นพ่อแม่ยังเหมือนเดิมดังนั้นเราไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันแต่ความเป็นพ่อแม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น สิทธิในการอุปการะเลี้ยงดูเนี่ย เท่าเทียมกันไม่ว่าผัวหรือเมียเพราะนั้นก็ควรจะแบ่งกันคนละครึ่งง่ายที่สุดแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงมักไม่ยอม นะครับผู้หญิงมักไม่ยอมนะครับนะว่าเออตัวเองเป็นแม่ต้องดูแล ลูกเอง นะครับส่วนผัวนั้นเป็นผู้ชายเลี้ยงลูกไม่เป็นไม่มีเวลาอะไรก็ว่าไป นะแต่โดยหลักกฎหมายครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อสามีภรรยาเลิกกันเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายต้องดูแลลูกร่วมกันมันก็ควรจะมีวันเวลาเท่ากันเดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็แบ่งกันคนละสิบห้าวันก็จบแต่ส่วนใหญ่ฝ่ายหญิงมักจะไม่ยอม มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวและในทางปฏิบัติส่วนใหญ่ผู้ชายก็มักจะจ่ายค่าเลี้ยงดูผู้หญิงก็มักจะไม่ค่อยยอมจ่ายโดยอ้างว่าไม่มีเงินบ้างรายได้น้อยบ้างอะไรต่างๆนะครับซึ่งแนวคำตัดสินของศาลฎีกาเนี่ย ผัวเมียต้องช่วยกันอุปการะเลี้ยงดูก็หมายความทั้งผัวทั้งเมียต้องช่วยกันเลี้ยงลูกนะครับไม่ใช่ว่าผัวร่ำรวยแล้ว เมียไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกไม่ใช่นะครับต้องจ่ายตามอัตภาพ นะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันเลี้ยงดูนะครับไม่ใช่ให้ผัวจ่ายคนเดียวและถ้าผัวเนี่ยจ่ายแล้วเช่นเดือนละห้าหมื่นแล้วมันไม่ไหวก็ลดลงได้เหลือสองหมื่นก็ได้ นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย เด็กอายุไม่กี่ขวบเลย แต่เมียเรียกค่าเลี้ยงดูจากผัวเดือนละเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าผัวรวยจริงๆเด็กเนี่ยมันมันไม่จะจำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอะไรเยอะ แต่ว่าครอบครัวไฮโซก็ต้องมีอะไรคนขับรถมีพี่เลี้ยงต้องเรียนพิเศษกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายบางสิ่งบางอย่างมันก็เกินความจำเป็นนะครับอันนี้คดีผัวเมียก็เป็นอย่างนี้นะใครมีคำถามเรื่องผัวเรื่องเมียเมียมีชู้ผัวมีเมียน้อยมีปัญหาแย่งลูกแบ่งสินสมรส ก็สอบถามได้ตอนนี้คดีความประเภทนี้เต็มศาลเลย นะครับศาลเยาวชนก็มีคดีพวกนี้ฟ้องชู้ฟ้องหย่า นะบางคนก็ตามหาผัวไม่เจอ โดยเฉพาะพวกไปแต่งงานกับผัวต่างชาติ นะแต่งกันสักพักหนึ่งปรากฏว่าผัวก็ไปประเทศไหนไม่ยอมกลับ ไม่รู้จะหย่ายังไงนะครับก็ต้องไปดูกฎหมายทั้งสองประเทศก่อน นะครับนะกฎหมายทั้งสองประเทศว่าเหตุหย่าที่ตรงกัน หลังจากนั้นก็ต้องส่งหมายศาลไปต่างประเทศใช้เวลานานเลยค่าใช้จ่ายต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเพราะนั้นใครจะมีผัวต่างชาติ ก็ต้องคิดให้ดีนะ นะครับต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยแต่งสักพักมันก็ไปประเทศอื่นแล้ว เราลำบากเวลาจะฟ้องเสียค่าทนายเสียอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ให้ความรู้กันนะครับว่าจะหาผัวต่างชาติก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเวลามันหนีไปจะหย่ายังไงลำบากประเทศเรามันจริงๆมันควรจะแก้กฎหมายเรื่องหย่านะ นะครับนะคือให้สามารถที่จะหย่าได้โดยอัตโนมัติได้อะไรยังไงได้บ้างนะฮะนะครับหรือหย่าไม่จำเป็นต้องไปที่อำเภอ ลดขั้นตอนไป นะครับนะหย่าที่สำนักงานทนายก็ได้อะไรเงี้ยมีทนายความรับรองผมว่ามันน่าจะดีกว่านะคือกฎหมายไทยเนี่ยมันการหย่ามันต้องไปที่อำเภอแล้วก็ทั้งผัวทั้งเมียต้องไปด้วยตัวเองมอบอำนาจไม่ได้คือในสหรัฐอเมริกาเท่าที่ผมดูหนังนะเขาก็ไปด่าหย่ากันที่สำนักงานทนายแต่งตั้งทนายมาผมว่าดีกว่านะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีผัวต่างชาติก็ลำบากพวกเขาเรียกว่าผัวฝรั่งลำบากเลยเพราะมันไม่หย่ายุ่งเลย นะครับนี่คือปัญหานะฮะ นะครับแล้วพอหย่าเสร็จก็มีปัญหาหนี้สินระหว่างที่เป็นผัวเป็นเมียกันผ่อนรถผ่อนบ้านใครจะรับผิดชอบ นะไอ้ใครที่มีชื่ออยู่ก็ซวยโดนฟ้องร้องกันไปอันนี้ก็เป็นปัญหาโลกแตก นะครับเวลารักก็ไว้ใจกันเอาเธอใส่ชื่อรถซื้อบ้าน พอเลิกเสร็จผัว นะปัดตูดหนีไปเลยเหลือแต่เมียเมียก็ต้องมาตามผ่อนมาจนตายทำไงล่ะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาครอบครัวนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับเพราะฉะนั้นใครจะมีผัวมีเมีย ไว้นะครับจะได้มี ระมัดระวังตัวนะครับว่า ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้เป็นผัวเราพรุ่งนี้ก็เป็นผัวเขาออกจากบ้านเสร็จ นะอยู่ในบ้านก็เป็นผัวเรานอนกับเราพอตื่นเช้าออกจากบ้านกลายเป็นผัวเขานะครับเดี๋ยวนี้มันไว้ใจไม่ได้แล้วครับคนที่นอนกันมาหลายๆปีวันดีมันก็เปลี่ยนไปเพราะนั้นก็พยายามนะครับอยู่กับตัวเองอยู่บนขาตัวเองอย่างพี่เดเนี่ย ก็เป็นคนที่อยู่กับตัวเองนะครับแล้วก็อยู่กับหมานะครับไอเฮงไอไลไอโชคไอดีนะครับไอเฮงไอไลนี่ก็หมาคู่ใจของป๋าเดเลย นะครับไม่มีใครที่จะเป็นเพื่อนแท้เท่ากับไอเฮง นะครับผมนี่บอกแล้วใครวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่เป็นไรวิจวิพากษ์วิจารณ์ครอบครัวไม่เป็นไรแต่ห้ามวิจารณ์หมาเพราะว่าผมเนี่ยก็แนวแนวกับจอห์นวิกนะใครวิจารณ์หมานี่ใครวิจารณ์หมาผมนี่ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะว่าไอเฮงไก่ไร้เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการกระทำของผมเลยการจัดรายการเนี่ยเป็นเรื่องของผมทำเองไอเฮงไม่เกี่ยวห้ามวิจารณ์ไอเฮงจะวิจารณ์ใครก็วิจารณ์ไปอย่าวิจารณ์ไอเฮงไม่ได้เลย เฮงอยู่กับผมมาสิบเอ็ดปีฮะเป็นหมาที่น่ารักมาก นะครับผมรักมันยิ่งกว่าลูกรักลูกน้อยกว่ามัน นะครับมีลูกคนเดียวแต่รักหมามากกว่าลูกผมเนี่ยนะครับ นะถ้าวันหนึ่งมันตายไปเนี่ยเราก็ต้องเสียใจต้องจัดพิธีสวดศพอะไรต่างๆบังสุกุลลอยอังคารกันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหมาที่น่ารัก นะครับในโลกนี้เนี่ยหมาเนี่ยถือเป็นเพื่อนของมนุษย์อย่างแม่ผมเนี่ยอายุจะเก้าสิบแล้วแกก็อยู่กับไอ้เฮงไอ้ไรเนี่ยคอยดูแลไม่เคยขัดใจ นะมันทำตามคำสั่งหมดไม่เคยเถียงเคยอะไรต่างๆเพราะอะไรนะมันพูดไม่ได้มันเลยเถียงไม่ได้เขาเรียกความรักที่ ที่พูดไม่ได้ นะนะครับมันไม่ต้องการอะไรตอบแทนแล้วครับรออาหารเม็ดอย่างเดียว นะครับนะครับอันนี้ก็เรื่องแรกผ่านไปแล้ว นะครับเรื่องต่อมาก็เรื่องคดีแตงโมนะครับเมื่อวานนี้ดูข่าวดูคนก็ยังสนใจคดีแตงโมอยู่นั่นแหละ เนื่องจากมันเป็นข่าวที่เป็นละครทำเป็นตอนๆเมื่อวานนี้มีคุณเบิร์ตเทคนิค นะครับแฟนคุณแตงโมออกมาให้สัมภาษณ์นะครับออกอาการปี๊ดแตกไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องการ ที่มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์เขา นะทำให้ทัวร์ไปลงเขาบ้างอะไร ต่างๆเขาก็ไม่อยากจะ พูดก็เลยแบบอึดอัด นะครับปีแตกต่อหน้านักข่าว นะครับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องส่วนตัวแตงโมเสียชีวิตไปนานแล้วสามปีเขาก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์ผมเคยเจอคุณเบิร์ตเทคนิคนะแกก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวไม่ชอบเป็นข่าว นะครับเพราะฉะนั้นแกโดนอัจฉริยะ กดดันให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบมาเป็นพยานอะไรต่างๆเนี่ย แกก็เอ่อแล้วก็มีทัวร์ลงมีอะไรต่างๆแกก็เกิดความเครียด นะครับเมื่อวานนี้ก็เห็นดูข่าวไปให้การที่ ดี เอส ไอ อะไรต่างๆความจริงคุณเบิร์ตเนี่ย ไม่ได้เป็นพยานสำคัญอะไรเลยนะครับเท่าที่ผมถามตำรวจมาสมัยที่ทำคดีแตงโมเขาก็เป็นแฟนของแตงโมผู้ตายผู้เสียชีวิตเขาไม่ได้รู้เห็นอะไรต่างๆนะครับนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นพยานที่เป็นประโยชน์ในคดีที่ว่าปลอมเอกสารทำพยานหลักฐานเท็จอะไรต่างๆไม่เกี่ยวข้องอย่างนั้นเนี่ยก็อยากให้สังคมให้ความเป็นธรรมและก็โซเชียลไทยเนี่ยเคารพสิทธิส่วนบุคคลบ้าง นะครับดูโซเชียลไทยเนี่ยไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลเลยล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะ การนำข้อมูลโทรศัพท์ข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของแตงโมมาเปิดเผยเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคล นะครับผมถือว่าประเทศเราเนี่ยแย่ นะครับที่มีคนบางคนเนี่ยนะเห็นแก่ อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผยเป็นเรื่องที่ไม่ควรครับข้อมูลในโทรศัพท์มือถือข้อมูลคนตายแตงโมข้อมูลการโทรเข้าโทรออกเนี่ยมันเป็นความลับและเป็น เป็นการละเมิดกฎหมายละเมิดศีลธรรม นะครับแต่หลายๆคนก็ทำเพื่อยอดวิวยอดไลค์ของตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเกิดท่านตายไปแล้วเนี่ยมีคนเอาข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของท่านมาเปิดเผยมาจัดรายการเป็นตอนๆท่านจะรู้สึกยังไง นะเอาข้อมูลเอาภาพเก่าๆของผู้ตายญาติท่านมาเปิดเผยอ่ะ มันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแต่ว่าคนในโซเชียลเราเนี่ยกลับไม่ได้เห็น นะ คุณค่าของ คุณค่าของ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตายไปแล้วก็ยังเรื่องเขามานั่งพูดมาบางคนก็ไปบอกว่าแตงโมเนี่ย นะมีคนจะจ่ายให้สามแสนสี่แสนเพื่อที่จะไปพบผู้ชงผู้ชายอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นการหมิ่นประมาทผู้ตายเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรที่จะพูดควรจะหยุดได้แล้วครับ ท่านอยากจะสืบสวนสอบสวนจับกุมตำรวจ นะใครทำเอกสารปลอมช่วยคนบนเรือเนี่ยท่านก็ทำไปแต่การนำข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผยเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมแต่ก็ยังมีคนที่สนับสนุนชอบเรื่องแบบนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจว่าไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลนะครับนะอย่างกรณีคุณเบิร์ตเนี่ยไม่ได้เป็นพยานสำคัญอะไรเลยไม่ได้เป็นตัวละครอะไรหลักเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะตั้งแต่คดีเดิมแล้วตำรวจก็เลยเรียกมาคุยแล้วไม่มีอะไรนะนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคล เหมือนกับคดีน้องใบเตยเนี่ยครับอ่านะครับชื่ออะไรใบเตยหรืออะไรเนี่ยนะนะครับเขาเรียกไม่ใช่ใบเตยเขาชื่ออะไรอ่ะ นะดาราที่กำลังเลิกกับแฟนชื่ออะไรครับนะพี่เดก็ไม่ใช่วงการนักร้องอ่ะ นะอ่านะครับเนี่ยน้องเขาเลิกกับแฟนเนี่ยก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขามือที่สามมือที่สี่อะไรเนี่ย ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีไม่ควรนะครับควรจะมีมารยาท นะครับมีมารยาทแล้วเคารพสิทธิส่วนบุคคลบ้างน้องลำไยอ๋อ นะควรจะมีมารยาท เราไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนโดยเฉพาะชีวิตส่วนตัวเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องแฟนเนี่ยนะต้องรักษามารยาทเขาจะเลิกกันจะอยู่กันมันก็เรื่องของเขา นะครับประเทศเราเนี่ยไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคลนะครับเป็นมีบางคนแย่ถ้าเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เข้ามากดไลค์กดแชร์ครับนะครับเพราะนั้นนะครับอย่าลืมนะครับเคารพสิทธิส่วนบุคคล ดารานักร้องเขาจะเลิกกับแฟนจะเลิกกับผัว อะไรต่างๆนะครับอย่าไปวิจารณ์เพราะมีมือที่สามที่สี่อะไรเงี้ย เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเดี๋ยวก็จะมีการฟ้องร้องกันขึ้นมา จะไปหาว่าเขามีโลกสองใบสามใบก็ไม่ได้มันหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้มีชู้นอกใจคือเป็น เป็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม นะครับใครเห็นด้วยกับผมครับไม่ควรครับ นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับอ่านะฮะ เข้าใจนะครับ นะครับนะทุกเรื่องนะครับเรื่องสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยคำนึงถึงเนี่ยเรื่องต่อไปเรื่องการทวงหนี้ครับมาเช้าดูข่าวนะครับการทวงหนี้รุนแรงมากขึ้น และผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวหลายแหล่งนะครับว่าต่อไปการทวงหนี้เนี่ยก็ต้องมีการทุบตีฆ่ากันตายเนี่ยมากขึ้นเพราะนั้นใครที่ยังไม่ใช้หนี้ก็รีบใช้หนี้ซะ ก่อนที่จะโดนศาลเตี้ยเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยการทวงหนี้จะหนักหนามากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับการทวงหนี้จะมากขึ้นมากขึ้นและต่อไปเนี่ยจะไม่มีใครเคารพกฎหมาย เพราะว่าถ้าเคารพกฎหมายเนี่ยทวงแบบสุภาพเนี่ยตังไม่ได้ สมัยนี้ก็ต้องถือไม้ถือมีดถือปืนเอานักลงนักเลงไปกระทืบมาแล้วโลกมันจะเปลี่ยนแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะทุกวันครับ นะครับนะนะครับเริ่มทวงหนี้กันจนผูกคอตายบ้างกระทืบบ้างทำร้ายร่างกายนะครับหนักครับแล้วไม่มีทางที่จะลดลงเลยเพราะว่าเจ้าหนี้ไม่ได้เงินคืนมันก็เหลือทางเดียวก็คือการ นะการกระทำอะไรที่มันดูแล้วไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะ มันจะมันจะมากขึ้นอ่ะ นะเพราะนั้นก็ฝากนะฮะ ก็ฝากนะฮะ ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันจะ มันจะมันจะมากขึ้นอ่ะ นะเพราะนั้นก็ฝากนะฮะ ฝากทุกๆท่านนะครับนะตอนนี้มันจะสถานการณ์มันจะหนักแล้ว นะเข้าใจนะฮะ ถ้าใครยัง ไม่ใช้หนี้เขาเนี่ยโอกาสจะโดนสารต้งสารเตี้ยเนี่ยมันมันจะมากขึ้น นะครับเมื่อวานนี้ก็มีคนโทรศัพท์มาสอบถามว่าเป็นหนี้นอกระบบต้องทำยังไงผมบอกเลยข้อแรกนะครับจำพี่เดอาจารย์เดนะต้องใช้หนี้นะ มีมากมีน้อยใช้หนี้โดยเฉพาะต้นเงินต้องคืนเขาส่วนดอกเบี้ย นะมีปัญหาก็เจรจาเขา นะจ่ายเท่าที่จ่ายจริงสามพูดความจริงกับเจ้าหนี้ นะครับขอความเห็นอกเห็นใจอย่าท้าทายแน่จริงมึงฟ้องมาอะไรสักพักเนี่ยเขาไม่ฟ้องแล้วครับ นะส้นตีนจะมาถึงบ้านท่าน นะนะครับอย่าไปท้าทายนะครับเป็นเบี้ยวเขาแล้วเนี่ยเป็นหนี้ไม่จ่ายไปจ้างทนายมาสู้คดีจ้างทนายฟ้องกลับ นะไอ้ประเภทลูกหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้ไม่รู้จักบุญคุณของเจ้าหนี้ แล้วก็ยังเนรคุณฟ้องกลับเจ้าหนี้เราเห็นนะครับตามข่าวบานเห็นนะครับตามข่าวบานแล้วครับเป็น หนี้เขาประเภท ลูกหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้ไม่รู้จักบุญคุณของเจ้าหนี้ แล้วก็ยังเนรคุณฟ้องกลับเจ้าหนี้เราเห็นนะครับตามข่าวบานแล้วครับเป็นหนี้เขาประเภท ลูกหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้ไม่รู้จักบุญคุณของเจ้าหนี้ แล้วก็ยังเนรคุณฟ้องกลับเจ้าหนี้เราเห็นนะครับตามข่าวบานแล้วครับเป็นหนี้เขาประเภท ลูกหนี้ประเภทนี้เขาเรียกว่าลูกหนี้ไม่รู้จักบุญคุณของเจ้าหนี้ แล้วก็ยังเนรคุณฟ้องกลับเจ้าหนี้เราเห็นนะครับตามข่าวบานแล้วครับเป็นหนี้เขาไม่นะครับเอามาแล้ว นะครับนะแพลตฟอร์ม บางแพลตฟอร์มตะกี้หมุนไปหน่อยนะครับก็พูดถึงเรื่องเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับเป็นหนี้ต้องใช้ไม่ใช่เอาเงินไปจ้างทนายแล้วก็มาฟ้องกลับด้วยสู้คดีด้วยระวังศาลเตี้ยรอท่านอยู่ ศาลยุติธรรมนี่ก็อาจจะใจดีนะครับแต่ศาลเตี้ยเนี่ย ก็เรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังศาลเตี้ยและผมเชื่อว่าแนวโน้มศาลเตี้ยจะมากนะลูกหนี้จะต้องพิการบาดเจ็บล้มตายเนี่ยผมว่ามากขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าหนี้ไม่มีใครทน หลายคนมามาจ้างผมทวงหนี้เนี่ยเขายังบอกเลยพี่เดทำไงก็ได้ขอให้ได้เงินคืนถูกกฎหมายผิดกฎหมายผมยอมได้หมดคือเดี๋ยวนี้คนเรามันเริ่มแบบไม่ไหวแล้ว เนี่ยบางคนเป็นผู้ค้ำประกันดูข่าวไหมลูกหนี้เบี้ยว นะแล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้แล้วก็บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านสองสามวันเนี่ยผู้ค้ำประกันก็ปืนไปยิงตายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าลูกหนี้จะถูกฆ่าตายมากขึ้นทุกวันทุกวันก็เป็นนโยบายลดประชากรไปนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขาอย่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง นะครับอืมนะครับเข้าใจนะ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับนะครับและใครมีปัญหาเรื่องการทวงหนี้ไม่รู้วิธีการทวงหนี้ก็สอบถามมานะการทวงหนี้ก็เริ่มจาก นะครับเตรียมข้อมูลก่อนนะครับสองก็ใช้วิธีการเจรจา นะครับสามไม่ข่มขู่ไม่ดูหมิ่นนะครับแล้วก็ไม่สร้างบรรยากาศเสียเวลาคุยใจเย็นๆแล้วทวงแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับไม่ใช่ว่าจะเอาคืนทั้งหมดทั้งต้นทั้งดอกก็ให้เขาแบ่งจ่ายได้แล้วก็มีการเสนออ่าเขาเรียก option หลายๆอย่าง อย่าใช้วิธีการมัดมือชกแล้วก็เสร็จแล้วก็ถ้าดูแล้วเขาไม่มีเงินจ่ายก็ทำรับสภาพหนี้ก็ได้มันจะขยายเวลาการอายุความออกไปเช่น นะครับนะเงินกู้สิบปีใกล้ๆสิบปีก็ทำสัญญาขึ้นอีกหนึ่งฉบับ นะครับอายุความก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ไปอีกสิบปีอย่างเงี้ยมันมีทางออกเยอะ นะครับในการแก้ไขหนี้นะฮะนะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะจัดอบรมจัดอบรมสัมมนาแฟนคลับหน่อยนะ นะครับ นะครับ นะนะครับให้ความรู้ทั้งกฎหมายทวงหนี้กฎหมายคอมพิวเตอร์กฎหมายหมิ่นประมาทการแจ้งความร้องทุกข์นะ หาเงินมากินไวน์หน่อยนะครับเดี๋ยวก็จะเร็วๆนี้จะเขียนหลักสูตรขึ้นมาใครสนใจมาเรียนก็มาได้เลย ก็จะเก็บเงินเก็บทองไว้ซื้อไวน์หน่อย นะครับนะฮะเดี๋ยวก็จะบอกนะครับจะเริ่มหลักสูตรนะนะแล้วเรียนจบแล้วก็มีประกาศนียบัตรด้วยนะ มีประกาศนียบัตรด้วยนะครับพอเรียนจบนะได้ประกาศนียบัตร นะนะครับนะแล้วก็มีเสื้อมีอะไรแจกเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าอะไรยังไงเดี๋ยวจะดูนะจะทำหลักสูตร เพราะช่วงนี้เนี่ยมันคดีความอะไรต่างๆมันเยอะพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกหลอกถูกโกงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีพจะป้องป้องกันยังไง ดูคนโกงยังไงจะลงทุนจะอะไรต่างๆจะเป็นลักษณะการบรรยายกฎหมายแบบรวมๆนะครับเดี๋ยวจะเขียนหลักสูตรมาแล้วก็ให้เจ้าของกิจการเข้ามาเนี่ยวิธีการดูคนโกงลูกจ้างทุจริตอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวว่าจะทำหลักสูตรขึ้นมานะครับแล้วก็หาเงินค่าวายหน่อย นะครับนะช่วงนี้ก็เปรี้ยวปากแล้ว พูดพูดแล้วก็เปรี้ยวปากเลยก็ให้ความรู้แล้วก็เก็บตังค์ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่มาเรียนฟรีนะดูอย่างเงี้ยดูฟรีแต่ว่าเวลาเรียนต้องเก็บตังค์มีประกาศนียบัตรเดี๋ยวกำลังคิดหลักสูตรนะว่าจะเอาอะไรอย่างตอนนี้พวกลูกจ้างทุจริตเยอะ นายจ้างก็ลำบากก็อาจจะให้ตัวแทนนายจ้างมาเรียนแล้วก็กฎหมายคอมพิวเตอร์พวกชอบโพสต์ชอบหมิ่นประมาทแล้วก็เรื่องมิจฉาชีพเรื่องอะไรก็รวมๆกันนะครับหลายๆเรื่องหลายๆราวแล้วก็มีประกาศนียบัตรเนี่ยหลักสูตรนะกฎหมายใกล้ตัวนะครับนะนะรู้ไว้ก่อนติดคุกอะไรเงี้ยนะครับรู้ไว้ก่อนหมดตัวนะครับเดี๋ยวจะอย่างเงี้ยนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวก็จะเขียนหลักสูตรขึ้นมาแล้วก็มาซาวเสียง นะคนเรียนสักร้อยสองร้อยคนก็พอละ หาค่าวายหน่อยนะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ นะอาจารย์เดย์ด้วยนะครับนะครับนะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นี่บางคนบอก